สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะ วันนี้พามาดูการสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้าที่เกาะสมุยเกาะเต่าเกาะพะงันด้วยระบบกักเก็บพลังงานค่ะ และที่เห็นเป็นตู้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 ด้านหลังเนี่ยนะคะ คือระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ Energy Storage System BESS ค่ะ เขากำลังจ่ายไฟฟ้าให้กับเกาะสมุยอยู่ตอนนี้นะคะ โดยระบบแบตเตอรี่เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ เป็นเสมือน power bank ขนาดใหญ่ กักเก็บกระแสไฟฟ้าไว้นะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการจ่ายไฟให้กับเกาะสมุยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ 30 ตู้ค่ะ จ่ายไฟได้ 50,000 หน่วยต่อวัน สร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้าค่ะ ปัจจุบันนี้ไฟฟ้าที่ใช้บนเกาะสมุยนะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้วางเคเบิลใต้น้ำ 4 เส้นค่ะนำไฟฟ้าจากฝั่งมาที่เกาะนะคะ โดยมีสถานีไฟฟ้าเพื่อจ่ายไฟฟ้าที่สมุยเนี่ย3 สถานีด้วยกันค่ะ มีความสามารถในการจ่ายไฟนะคะ 178 เมกะวัตต์ เพียงพอไหม เพียงพอค่ะ แต่ว่าความต้องการใช้ที่มีมากขึ้น วันนี้จะมีความมั่นคงมากขึ้นด้วยระบบกักเก็บพลังงานเหล่านี้แหละค่ะ ท่านผู้ชมคะ ระบบกักเก็บพลังงานไฟฟ้าด้วยแบตเตอรี่ BESS บนพื้นที่เกาะสมุย เปิดการใช้งานอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ โดยมีคุณสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธีเปิด มีคณะกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และชาวเกาะสมุย ร่วมพิธีณเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสังกัดกระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินการจัดหาระบบกักเก็บพลังงานไฟฟ้าด้วยแบตเตอรี่ พิกัดการใช้งานรวม 25 เมกะวัตต์ชั่วโมง เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนไฟฟ้า ลดภาระการใช้งานสายเคเบิลใต้น้ำ และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานสายเคเบิลใต้น้ำเส้นเดิมให้สูงขึ้น รองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าที่เพิ่มสูงขึ้นทุกปีค่ะ
พื้นที่ของเกาะสมุยที่เรายืนอยู่ณที่นี้นี่ก็คือว่าสถานที่ตั้งของระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ Energy Storage System นะฮะ การจ่ายไฟฟ้าในแต่ละวันของแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 หน่วยต่อวันนะครับไม่จ่ายเข้ามาช่วยระบบการจ่ายไฟบนพื้นที่เกาะสมุยนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติของ การจ่ายไฟของพื้นที่เกาะสมุยเนี่ยจะเป็นการจ่ายไฟด้วยระบบ สายเคเบิลใต้น้ำซึ่งดึงมาจากแผ่นดินใหญ่นะฮะลากผ่านใต้น้ำมาขึ้นที่เกาะสมุย ซึ่งในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะมีสายต่อไปให้กับเกาะเต่าและเกาะพะงันด้วยนะครับการเติบโตของการท่องเที่ยวของพื้นที่เกาะสมุยเกาะเต่าเกาะพะงันค่อนข้างเติบโตสูงนะฮะเพราะนโยบายของภาครัฐเนี่ยส่งเสริมการท่องเที่ยวนั้นระบบจำหน่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องเตรียมวางแผนและดำเนินการเพื่อไม่ให้ไฟฟ้าตกและไฟฟ้าดับรวมทั้งมีไฟฟ้าเพียงพอด้วยครับ
ผู้ว่าคะณขณะนี้เนี่ยตัวแบตเตอรี่กำลังจ่ายไฟให้กับชาวเกาะสมุยนะคะ แล้วหลักการทำงานเป็นอย่างไร แล้วไฟฟ้าที่มาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนจะจ่ายออกไปเนี่ยมาจากไหนคะ
แบตเตอรี่เนี่ยเป็นการกักเก็บพลังงานไฟฟ้ารูปแบบหนึ่ง พลังงานที่กักเก็บเนี่ยมาจากระบบจำหน่ายปกติของเราเองนะฮะจะเอาไว้ใช้ในช่วงเวลาที่กระแสไฟฟ้าดับหรือใช้ในเหตุการณ์ที่สถานการณ์ฉุกเฉินก็คือความไม่เพียงพอก็สามารถมองเห็นผ่านระบบควบคุมอัตโนมัติ ถ้าเกิดไฟฟ้าดับแบตเตอรี่ที่ตั้งอยู่ณที่นี้สามารถจ่ายต่อเนื่องได้ถึง2ชั่วโมงด้วยกันครับ
แล้วไฟฟ้าที่มาเก็บนี่คือเราเอาไฟตอนกลางคืนมาเก็บหรือเปล่าคะ
ครับผม ปกติจะใช้เวลาที่ค่าไฟฟ้าถูกที่สุดคือช่วงนี้คือกลางคืนนะครับจะมากักเก็บที่แบตเตอรี่นี้ไว้แต่ถ้าหากมีแหล่งผลิตไฟฟ้าอย่างอื่นที่เป็นพลังงานที่ถูกกว่าเช่นจากแสงแดดเนี่ยถ้าเรามี solar floating หรือ solar roof เนี่ยก็สามารถเข้ามากักเก็บได้อีก
การลงทุนที่นี่ใช้งบประมาณเท่าไหร่คะและความคุ้มค่าอยู่ตรงไหนคะ
การลงทุนของแบตเตอรี่ storage ที่เกาะสมุยเนี่ยลงทุนอยู่ประมาณ1,000 กว่าล้านบาทเป็นลักษณะการเช่านะฮะของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเช่าระยะเวลา120 เดือน
ความคุ้มค่าจากการลงทุนนี่วัดตรงไหนคะ
ดูจากผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจฐานรากนะฮะถ้านักลงทุนนักท่องเที่ยวมีความมั่นใจในระบบการจ่ายไฟโรงแรมรีสอร์ทต่างๆเป็นการสร้างความมั่นใจคุณภาพการจ่ายไฟให้กับแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป็นระบบนิเวศของเศรษฐกิจในพื้นที่นั่นเองฮะซึ่งตรงนี้นี่จะได้ประโยชน์จากตรงนี้เยอะนะครับ
ระบบกักเก็บพลังงานที่เกาะสมุย จะมีบริษัท PEA Encom International จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ PEA เป็นผู้บำรุงรักษาค่ะ